ให้ผมคือสิงโตสุดน่ากลัว
สวัสดีครับทุกคนครับอยู่ผมเอง Jino และในวันนี้ผมจะมาทำการพาทุกคนไปซื้อหมวกสีขาว ราคา ยี่สิบ ล้าน โอ้ my god เงินกูไม่พอ แต่ไม่ต้องห่วงผมทำการทำ quest ของไอหมีตูดนั่นแล้ว ซึ่งผมใช้เวลาไปประมาณ ห้า ชาติกันเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งผมได้ทำการซื้อร่มซูชีพอันใหม่แล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเจ๋งมากและก็เร็วมาก ซึ่งราคาของมันก็ไม่แพงมากนะครับ แค่ ห้า ล้านนะครับ แค่ ห้า ล้านอย่างนั้นเหรอ โคตรแพง blah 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 yes sir ได้เงินมาประมาณ สอง ล้านโคตรเยอะ เย่เออทุกคนครับผมลืมบอกไปนะครับ คือผมไปเจอเรื่องที่โชคร้ายมามากมากเลยนะครับ ทุกคนเห็นนี่ไหมครับ ผมมี ticket แค่ ห้าสิบห้า อัน ซึ่งคุณจะรู้หรือไม่ก็ตามแต่ ปกติผมมี หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนะ แต่ผมไปเจอเรื่องนี้เว้ย คือผมทำการเดินมาตรงนี้ใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นผมก็มาเปิดไอ้กล่องอันนี้เล่นๆนะครับทุกคนครับ แล้วผมก็เผลอกดปุ่มอัปเดต แล้วก็จบ หนึ่งร้อย โทเค็นกูหายตัวไปเลย เย่กูอยากตาย บักปอบไอเอาละถึงเวลาที่เราจะต้องไปซื้อหมวกกันแล้วนะครับทุกคนครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสุดยอดมากเลยครับ หมวกที่เจ๋งมากๆเลยครับ ผมไม่รู้ว่าถ้าผมใส่แล้วมันจะเป็นยังไง คือเราก็ต้องลองดูกันครับ หมวกราคาประมาณ ยี่สิบ ล้าน โอ้ มันค่อนข้างที่จะราคาสูงครับ แล้วก็ไอเทมผมทำการไปฟาร์มมาละ ไม่ต้องทำไอเทมเพิ่มเพราะว่าผมไปแอบฟาร์มมาละ คือแบบฟาร์มเยอะมาก เอาละนะ ยี่สิบ ล้านกู อ่าไอ้เหี้ยน้ำผึ้งยี่สิบ ล้านฉันที่ฉันใช้เวลาประมาณ แปด ชั่วโมงในการฟาร์ม โอ้ my god โอ้โห อย่างเฟี้ยวนะครับทุกครับ หมวก ยี่สิบ ล้าน โคตรแพง โคตรตึง และในคลิปหน้านะครับ ผมจะทำการมาซื้อสิ่งที่เรียกว่าที่เก็บเกสรอันสีขาวอันใหม่ ซึ่งผมจะไปถึงตอนนั้นไหม ก็ต้องรอดู อาจจะไม่ถึงก็ได้ เพราะว่าแม่งโคตรแพงเลย เอาแล้วนะครับทุกคนครับ ผมจะทำการไปลงดันแบบตึงๆกันนะครับ ซึ่งผมแบบว่าติดภารกิจกับไอ้หมีกังฟูแพนด้าด้วยนะครับ มันให้เราฆ่าไอ้มดนะครับ คือมันจะเป็นมอนที่เกิดเฉพาะที่ลงดันตรงนี้นะครับ ถามว่าจะลงดันยังไง เพียงให้คุณมาตรงนี้ครับ เก็บปุ๊บ เออ คุณก็จะได้มานะครับ เมื่อเราได้มาแล้วนะครับทุกครับ ให้เราทำการไปที่ตุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการกดไปเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้ลงดันแบบตึงๆ และการลงดันของผมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่าผมแบบมีของโหดมาก และสิ่งที่เราจะได้จากการลงดันคืออะไรรู้ไหมครับทุกครับ เราจะได้ไอเทมเว้ย ซึ่งไอเทมมันก็ขึ้นอยู่กับการที่เราลงไปแต่ละเลเวลนะครับ ยิ่งเลเวลสูงก็จะได้ไอเทมที่ดีมากขึ้น แล้วกูจะทำเสียงแบบนี้เพื่ออะไรวะ และนอกจากว่าเราจะได้ไอเทมแล้ว เรายังจะได้ buff ด้วยนะครับทุกคนครับ ซึ่ง buff มันจะมีอยู่ ห้า ระดับนะครับ ยิ่งสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ซึ่งอุปสรรคของการลงดันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยผมตายตึงๆ จี จี easy เอาละทุกคน ตอนนี้ผมจะทำการใส่สารกำมะตังกำลังกำลังสีกึงอะไรวะ สารกำมะตังรังสีเออ นั่นแหละ ที่มันยัดอยู่ในคุกกี้นะครับทุกคนครับ อันไหนวะ เออ อันนี้แหละ Atomic Cookie ชื่อเฮียอะไรไม่รู้ ผมจะใส่ให้กับเพิ่งตัวอีเวนต์ของผมนะครับ มาเลยจะได้อะไร สวป เอโยได้บวก สิบเอ็ด Attack โคตรเจ๋งเลย เอโยผมเจอบอสด้วย ทุกคนครับ คือนอกจากว่าเราจะมีที่ลงดันของพวกมดแล้วเรายังจะมีที่ลงดันของ Roblox Classic ด้วยนะครับ คือแอดมินเขาขี้เกียจเอาออกนะครับเขาก็เลยแม่งใส่ให้เล่นแม่งเลย คือการที่คุณจะไปลงดันของ Classic Event ได้ คือคุณจะต้องมีเพิ่มประมาณ สิบ ตัวขึ้นไปนะครับ และเราก็ไปกันเลย let's go
คือผมต้องทำการอธิบายตรงนี้เลยครับทุกคนว่า Classic Event ของ Bee Swarm นี่ drop ของค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ ถึงคุณจะแพ้ใน wave แรกแต่ คือคุณก็ยังได้ไอเทมที่โคตรดีเลยนะครับ
เห็นไหมนะครับทุกคนครับผมแพ้ใน wave ที่ ห้า ผมยังได้ไอเทมโคตรดีเลยนะครับ และในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไปเจอกันคลิปหน้า ซึ่งในคลิปหน้าผมจะทำการซื้อเพิ่มตัวสีฟ้าให้ได้ แล้วกูจะทำเสียงไปนี้ทำไมวะ bye ไปเจอกันทุกคน สวัสดีครับ bye